กำลังให้อาหารปลาแล้วครับ แล้วก็มีน้องๆอีก2ตัวมาลุ้น <laughs> มาลุ้นว่าปลาจะกินอาหารไหม นะครับ ว่าเขาดูเหมือนเขาจะกินปลามากกว่ามาลุ้น นะครับ
สวัสดีค่ะ FC ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพา FC ของคุณครูรัฐ เข้ามาชมวัดป่าสนามชัยนะคะ วัดป่าสนามชัยอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพาทุกท่านเข้ามาชมวัดป่าสนามชัยมาชมจุดที่สุดยอดที่สุดในวัดป่าแห่งนี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของ หลวงพ่อกินะคะ ซึ่งท่านได้มรณภาพไปนานแล้วนะคะ ท่านยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่นะคะ จะได้เข้าไปชมข้างในนะคะ พิพิธภัณฑ์ที่อยู่กลางสระน้ำสวยงามมากค่ะ อยู่ที่วัดป่าสนามชัยอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตามคุณครูรัฐเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ
ครับเข้ามาในวัดก็จะมีห้องคลายทุกข์นะครับ สะดวกสบายนะครับ วัดติดถนนใหญ่ พิบูลอุบลราชธานีนะครับ ก่อนจะถึงพิบูล เข้ามาในวัดก็เจอห้องคลายทุกข์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เจอความร่มรื่นของวัดป่านะครับ แล้วก็ครูรัฐกำลังจะพาไปชม พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานหลวงปู่กินะครับ ซึ่งเป็น เกจิอาจารย์ทางด้านวิปัสสนากรรมฐานอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วได้นำชมไปแล้ว นะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาดู อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณวัดแห่งเดียวกันนี่เองวัดป่าสนามชัยนี่เองนะครับ ครับนี่คือทางไปชม พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานหลวงปู่กินะครับ ครับวัดวา ของทางจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมี มหัศจรรย์สวยๆงามๆแบบนี้ให้ดูหลายๆวัดเลยนะครับ ทุกท่านครับ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมือง แห่งธรรมเป็นเมืองนักปราชญ์จริงๆนะครับ ปราชญ์ทางพระพุทธศาสนานี่เยอะจริงๆนะครับ หลวงปู่นักปฏิบัติธรรมเยอะมากนะครับ ทุกท่านก็ เหมือนสโลแกนของจังหวัดอุบลราชธานีเลยครับ เมืองแห่งเทียน เมืองแห่งธรรมนะครับ เมืองนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาประมาณนี้นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือตรงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่กิ ธัมมุตตโมวัดป่าสนามชัยนะครับ ทุกท่าน อาจจะยังไม่เคยเห็นกันนะครับ วันนี้ช่องครู Ratwadee นะครับ ก็ได้พานำชม วัดป่าสนามชัยแห่งนี้นะครับ ดูแล้ว สวยงามนะครับ สร้างได้สวยงามอลังการนะครับ ร่มรื่นไปด้วยป่าไม้นะครับ วัดป่า ครับเราชมบริเวณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งท่านสร้างได้อย่างวิจิตรงดงามจริงๆนะครับ วัดป่าสนามชัยนะครับ มาเที่ยวช่องเม็กนะครับ มาเที่ยวผาแต้มนะครับ แนะนำเลยนะครับ ทุกท่านครับ แวะมาที่วัดป่าสนามชัยแห่งนี้นะครับ ท่านจะได้มา ชม แล้วก็มากราบพระอาจารย์ ในวัดนะครับ วัดป่าสนามชัยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เป็น รูปปั้น นะครับ ทุกท่านก็จะรู้นะครับ ก็มีรูปปั้น พระพุทธองค์นะครับ ในปางนาคปก เก้าเศียรนะครับ แล้วก็ มีรูปปั้นพญานาคนะครับ มีกินรีนะครับ กินนอนนะครับ กินรีกินนอนประมาณนี้นะครับ เรียกไม่ถูกนะครับ แล้วก็มี ยักษ์นะครับ จะเรียกท้าวเวสสุวรรณก็ไม่แน่ใจนะครับสองตน หน้าพิพิธภัณฑ์ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายใน พิพิธภัณฑ์นะครับ ว่าท่านจะเปิดให้ชมไหมนะครับ ก่อนอื่นครูรัฐจะพาไป ให้อาหารปลาก่อน กำลังให้อาหารปลาแล้วครับ แล้วก็มีน้องๆอีกสองตัวมาลุ้น <laughs> มาลุ้นว่าปลาจะกินอาหารไหม นะครับ
เฮ้ยมันจะกินปลาเฮ้ย
ว่าเขาดูเหมือนเขาจะกินปลามาก
ถอยมา
กว่ามาลุ้น นะครับ
ปลามาทางนี้ เราให้อาหารปลาหมาอย่ามากินปลา
หมามาลุ้นปลา สุนัขน้องสุนัขมาลุ้นปลานะครับดู โปรยทานให้อาหารปลานะครับ
ปลาก็จะเป็นอาหารหมา
ปลาก็จะ
ต่อไป
กลายเป็นอาหารสุนัขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูเหมือนเขามาลุ้นเฉยๆเขาไม่ได้ทำร้ายปลานะน่ะดูนะ
เป็นสุนัขของวัด
เป็นสุนัขของวัดนะครับ
แต่จ้องจะจับปลานะ
แต่ <laughs> เหมือนจะจับปลาใช่ไหมคุณรัต
ใช่
เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในพิพิธภัณฑ์เนาะไม่รู้ว่าท่านจะเปิดให้เข้าไปดูไหม ครับ เดี๋ยวครูรัฐกำลังจะนำเข้าไปด้านใน พิ พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานหลวงปู่กินะครับ ครูรัตลองไปเปิดดูว่าท่านให้เข้าไปดูไหมเนาะ ประตูยังถูกปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้เข้ามาด้านในของพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป
ชั้นที่3พิพิธภัณฑ์หลวงปู่กิ
นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปจนถึงชั้น3นะครับอาครูรัตนำขึ้นไปก่อนเลย ครับเราก็ได้ขึ้นมาที่ชั้น3นะครับ ซึ่งจะมีอัฐบริขารของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ รูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ และสิ่งที่หลวงปู่เคยใช้นะครับ แล้วก็มีอัฐิธาตุของหลวงปู่ด้วยนะครับ มากราบหลวงปู่ใกล้ๆกันนะครับ สาธุ ขออนุญาตหลวงปู่นำออกไปเผยแพร่ ทางช่อง YouTube ครับ ครับมุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายจาก อนุสรณ์สถานนะครับ เรามายืนอยู่กลางสนามอนุสรณ์สถานแล้วนะครับ ถ่ายออกไปก็ร่มรื่นนะครับ มีต้นไผ่นะครับ มีสระน้ำมีที่ปล่อยปลานะครับ แล้วก็มองไปก็จะเห็น ท้าวเวสสุวรรณหรือยักษ์นะครับ หรือ องค์ยักษ์นะครับสองตนนะครับ อยู่หน้าพระพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ บริเวณวัดนะครับ ทุกท่านครับ ถ้าท่านที่ผ่านมาทางจังหวัดอุบลราชธานีที่จะไปผาแต้มผาชนะใดนะครับ สามารถเข้ามากราบไหว้พระ แล้วก็กราบหลวงปู่กิได้นะครับ วัดป่าสนามชัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามรับชมคลิปของครู Ratwadee ในคลิปถัดๆไปนะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ครู Ratwadee สวัสดีครับ ครับกุฏิพระวัดป่าสนามชัยนะครับ เป็น เสนาสนะป่านะครับ วัดป่าสนามชัย